ผู้ชายจะจีบเบลล่าเนี่ยสามข้อที่ต้องมีนี่มีอะไรบ้าง
ก็ข้อแรกที่สำคัญก็น่าจะต้องเป็นคนจิตใจดี
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร
รักครอบครัว
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ
รักสัตว์ค่ะ
ได้ป่ะ อยู่นิ่งนะ หมาใครวะ เกิดเรา
เพ
แล้วตอนน่ารัก
ชรน้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง
อันนี้ ข้อเดียวนะ
อันนี้ข้อเดียว
ข้อเดียวนี่ก็เยอะเยอะนะ
เพราะว่า
เป็น เออจิตใจดีรักรักครอบรักครอบครัวรักสัตว์มีอะไรอีกไหมในจะได้เอาทีเดียวข้อเดียวเนี่ยมีข้อหนึ่งมีอะไรอีกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ ค่ะเพราะว่าเบล คืออาจจะเป็นเพราะว่าเบลมีพื้นฐานตรงนี้ด้วยเบลก็เลยเหมือนจะต้องเป็นใช่เป็นแบบนี้
อยากให้เขาเหมือนเรา เออรักครอบครัวจิตใจดีแล้วก็รักสัตว์
ค่ะ ค่ะแล้วก็เข้ากับคนรอบตัวของเราได้
อ่า นี่นี่ข้อเดียวนะนี่ในข้อเดียวอยู่ใช่ไหมตอนนี้ข้อสองอะนะ
อันนี้ข้อสองแล้วข้อสองแล้วข้อสองแล้ว
ข้อสองเข้าคนรอบตัวเราได้
<laughs> ใช่เข้ากับคนรอบตัวเข้ากับครอบครัวเข้ากับที่บ้านได้โดยเฉพาะคุณแม่แต่ว่าข้อนี้น่าจะไม่ยากเพราะว่าคุณแม่เขาเข้าได้กับทุกคน
อ่า โอเพนอยู่แล้ว อ่า
ค่ะ
อ้าวแม่สวัสดีครับ
ตอนนี้นั่งไม่ติดที่กันแล้ว
แม่เบลล่าอยู่นี่
ส่วนข้อสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของความ เข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
ทั้งในแง่ของไลฟ์สไตล์แล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างเช่นแบบเราให้ความสำคัญกับครอบครัวให้ความสำคัญกับเรื่องของอ่ะการแบ่งปันหรือว่าเรื่องของความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
เอามาพบเบลเหรอให้ให้เบลด้วยเปล่า
ด้วยค่ะ
มากเลย
เอาเป็นเบลแล้วกัน
เป็นเบลแล้วกันเขาทำงานเก่งแล้วก็เป็นน้องที่แบบน่ารักทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย happy นะเบลก็เป็นคนร่าเริงอ่ะยิ้มตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออปลื้มผู้หญิงลักษณะแบบนี้
เราชอบแบบปัจจุบันไงชอบเบลที่แบบปัจจุบันมากกว่า เป็นเบลล่ามากกว่า
อ๋อชอบเป็นเบลล่าไม่ต้องสวมบทบาทอะไรเลย
แบบเหมือนเดิมอะกับพี่โป๊ปอะค่ะ คือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ใช่หมายถึงว่ามันมันเห็นกันในทุกมิติอะจนมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกัน แต่ว่าคือแบบเออเรา
เป็นพี่น้องดีกว่า
เออเป็นไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
กัลยาณะ
อะไร feel นั้นเออ
หนุนหนุน
ก็หนุนกันใช่ ก็อย่างที่เราบอกคือมันมันมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกัน หรือมันไม่จำเป็นว่าเราจะคบกันหรือว่าเราเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้วอะ
ออก
ไม่ใช่ว่าจะออกเรือนเรือนหออะไร
ออกเรือนเนี่ยเดี๋ยวออกกับการะเกดแล้วกันนะครับผม
ไม่ใช่เรือนหอ
นี่เลยนะ เดี๋ยวต้องใส่เรารู้ว่าสองคน
เราก็รู้กัน